สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะครับผมก็วันนี้นะผมเป็นวันอัปเดต patch ใหม่ของ Smash วันอังคารนั่นเองนะผมแต่น่าจะลงคลิปประมาณวันพฤหัสนะฮะในวันคลิปนี้นะผมไม่ใช่วันนี้ในคลิปนี้นะผมผมจะมาพูดถึงตัวละครเอ้ยพูดถึง rune นะผมที่ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่มานะผมซึ่งก็มี rune หนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะผมนะมีทั้ง rune ที่ได้รับการ buff และการ nerf นะผมแล้วก็ rune ที่แม่งเพิ่ง nerf แบบว่าก่อนวันอัพ patch วันหนึ่งนะผมเออใครที่ดูไลฟ์ผมนะผมแม่งอัพ nerf rune เพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะฮะมาเรามาเริ่มกันที่ rune แรกกันดีกว่านะผมก็คือ rune นี้ผมสายสัมพันธ์ล้ำลึกนะครับ rune นี้นะผมได้รับการปรับในเรื่องอะไรนะผมนั่นคือเอฟเฟกต์แรกจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะผมก็คือหากหากมอบ buff ให้แก่สมาชิกทีมนะผมจะฟื้นฟู สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเอฟเฟกต์เดิมนะผมก็คือมีแค่นี้เลยนะครับผม cooldown หกวิเนาะแต่เอฟเฟกต์ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือโดยสมาชิกในทีมนะผมที่ได้รับ buff เนี่ยจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมและความเสียหายอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินะฮะ cooldown ยังเหมือนเดิมก็คือหกวินะผมนะก็เป็น buff ที่จะว่าไงดีสามารถเพิ่มแนวทางในการเลือกใช้ได้หลายๆตัวอยู่เหมือนกันนะผมอย่างเช่นนุยเป็นหลักนะครับ ซึ่งนุยเนี่ยน่าจะสามารถใช้ได้เหมือนกัน นะของตัวเองมันไม่โชว์ไง <laughs> คือมันต้อง buff เพื่อนนะผมนะมันเป็นการมันเป็น rune ที่เอาไว้ buff เพื่อนนะผมก็ น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับสาย sup นะผมบางตัวเอาไว้เป็นตัวเลือกในการใช้ได้เนาะก็ ก็คือเป็นการเป็น buff เพื่อนเท่าไหร่นะผมฮิวไม่พอ buff เพื่อนด้วยอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนก็จะรับ buff วิ่งเร็วนะผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินะฮะซึ่งตัวที่ใช้ได้ดีเป็นอะไรบ้างนะผมตัวที่ผมคาดว่าน่าจะใช้ได้แล้วกันนะ หนึ่งก็คือนุยนะผมตัวนี้เลยเนาะสองก็คือนะผมเจ้ามิสโกดี้นะผมนี่คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าน่าจะใช้ได้นะ เพื่ออ่ะผมไม่มั่นใจแล้วกันนะผมนะมิสโกดี้นะผมผมไม่มั่นใจนะเรื่องฮิวนะผมเหมือนผมเคย test ไปแล้วแหละนะผมในรอบที่แล้วนะผม น่าจะเคย test ไปแล้วเนาะเรื่องมิสโกดี้นะผมก็คือไอ้ rune เนี่ยนะผมมันได้ผลกับมิสโกดี้ด้วยนะครับไอ้เรื่องการฮิวเนี่ยมันก็นับมาเป็นการ buff เหมือนกันมาเออมั้งนะใครที่ลองเล่นอยู่ตอนนี้ก็ลอง test แล้วก็บอกผมให้หน่อยนะผมว่ามันยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมเคย test เมื่อก่อนอ่ะการ heal ของมิสโกดี้เนี่ยนับว่าเป็นการ buff ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนลองนึกสภาพนะถ้ามิสโกดี้แปะ mark ไว้เราเพื่อนไปตี <laughs> เพื่อนไปตีตัวละครที่ติด mark หมายความว่าเราได้ heal ใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ได้ heal ใช่ไหมเออเพื่อนไม่ได้ heal เดี๋ยวต้องบอกว่าเราได้ heal แต่เพื่อนได้รับการ buff จาก perk นี้ไปเว้ยผมมองว่าก็เป็นการสิ่งที่ดีเหมือนกันนะเออนะครับผมมันไม่ได้บอกด้วยว่าอย่างไงนะผมบอก cooldown หกวินาทีเนาะแต่จริงๆเนี่ยผมมีอีกอย่างนึงที่ผมค่อนข้างจะติดใจนิดนึงนะผมต้องการคำตอบอยู่เนาะมันบอกว่าหากมอบ buff ให้แก่สมาชิกในทีมจะฟื้นฟู สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสุดๆนะผมและศัตรูที่ได้รับอ่ะ และเพื่อนที่ได้รับ buff เนี่ยนะผมก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะสามวินะผมซึ่งไอ้ cooldown มันมี cooldown หกวิเว้ย ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราปาไปแล้วเราได้รับ buff จากเพื่อนสมมติว่าเพื่อนเราอ่ะไปตีแล้วเราเพื่อนเราได้ heal ละแล้วเราก็ได้ buff เพื่อนได้รับ buff ละแล้วคนอื่นอาจจะได้ buff ด้วยหรือเปล่า <laughs> เพราะมันบอกว่าสมาชิกในทีมที่ได้รับ buff นะผมก็อาจจะหมายความว่าเป็นเป้าเดี่ยวใช่ไหมเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงตรงนี้เนาะ คือถ้าเราสามารถ buff พร้อมกันได้ครั้งเดียวอ่ะมันก็อาจจะเพิ่มได้ถึงตัวสองคนไงแต่ถ้าเรา buff ได้แค่ทีละครั้งต่อคนนี้มันก็ แอบแย่อยู่เหมือนกันนะผมว่า ซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นอย่างที่สองที่ผมว่านะผมก็คือถ้าเราอยากจะ buff สองคนเราต้อง buff พร้อมกันนะฮะถ้าเราไม่ buff พร้อมกันมันก็จะน่าจะเป็นทีละคนแล้ว cooldown หกวินะครับผมก็แอบแย่นะตรงนี้ <laughs> ถ้าเป็นเหมือนที่ผมคิดนะผมไม่รู้ทุกคนจะงงกับที่ผมพูดหรือเปล่านะผมนะ What if ผมเล่นหน่วยด้วยผมแล้วผมก็ใส่ตามสามารถล้ำลึกไปนะฮะสมมติว่าผม buff ให้อามีนาย A กับนาย B นะผมผม buff buff ให้ A ไปปุ๊บ A ได้รับ buff ทุกอย่างละเราก็ฮิวเลือดไปแล้วแล้วมันก็ติด cooldown หกวินาทีเลยใช่ไหม เออหมายถึงว่าว่านิวนาย B เนี่ยที่เดินมาเอา buff ทีหลังก็จะไม่ได้ buff ใช่ไหมจนกว่าจะครบหกวิเออก็คือนาย A จะได้ buff คนเดียวใช่ไหม หรือจะเป็นทำนองที่ว่า A รับปุ๊บ B รับปุ๊บค่อยติด cooldown แต่ผมมองว่าไม่น่าใช่นะบอกเกมแม่งไม่น่าใจดีมากขนาดนั้นนะฮะ ถ้าอยากให้ได้สองคนก็อาจจะต้อง buff พร้อมกันหรือไม่ก็มันอาจจะสุ่ม buff คนเดียวเลยก็ได้นะครับผมนะ ใครที่ลองลองให้ผมด้วยนะผมแล้วก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้ด้วยก็ได้นะแต่ผมมองว่าถ้าจะเป็นเหมือนที่ผมบอกก็คือได้แค่คนเดียวนะครับผมนะถ้าอยากได้สองคนก็ต้อง buff พร้อมกันสองคนเออเป็นไปได้นะผมก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะ ซึ่งถ้าเป็นเหมือนที่ผมพูดจริงๆก็คือไอ้นี่ก็ยังนับว่าเป็นขยะได้เหมือนเดิมนะ <laughs> buff มาเหมือนจะดีนะผมผมมองว่าแม่งยังเป็นขยะได้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นขยะเหมือนเดิมนะไม่น่าใช้เหมือนเดิมนะผมไปใช้อื่นดีกว่านะครับตรงตัวที่คาดว่าน่าจะใช้ได้ก็ตามที่ผมพูดไปนั่นแหละนะผมนั่นก็คือมิดโคดี้นะผมนะก็ไม่แน่ใจว่าฮิลเนี่ยมันจะ buff เป็นการ buff ด้วยหรือเปล่าสมัยนี้นะผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนผม buff ไปว่าไอ้นี่ไงแล้วมีคนบอกว่ามารีน่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมเนาะมารีน่าแบบบังคับใส่ perk นี้นะผมไหนวะนี่นะผม perk นี้นะผมนะมันจะ buff ให้เพื่อนนิดหนึ่งนะครับ perk นี้หรือจะเป็นมายาก็ได้นะผมมายาที่ใส่ perk แรงนะแต่มายาก็ใส่อันอื่นดีกว่าเหมือนกัน perk แรงของมายามันก็ buff เพื่อนเหมือนกันนะผมแต่ก็นั่นแหละเนาะไอใส่อื่นดีกว่านะครับ เอาตรงๆผมมองว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวที่ใส่แล้วคุ้มอ่ะเอาตรงๆก็คือให้พูดตรงๆเลยแบบตรงหลายตรงเลยก็คือไม่มีเลยนะฮะ ถ้ามันเป็นเหมือนอย่างที่ผมคิดเนี่ยก็คือไม่ไม่มีตัวไหนใส่แล้วคุ้มเลย buff มาก็เท่านั้นนะครับผมนะ ถึงมันจะ buff ความแรงหรือความเร็วให้เพื่อนก็จริงนะแต่มัน buff สามวิเนาะ ไม่ได้ buff นานนะผมถ้ามัน buff อยู่สักสิบวิก็ว่าไปเนาะสิบวิ cooldown หกวิเนี่ยแต่สิบวิน่าจะเกินไปหน่อยนะผมน่าจะสักห้าวิก็ได้อะเออสามวินี่ผมว่าน่าจะไม่ทันกินนะครับผมแต่มัน cooldown หกวิด้วยนะผมถ้ามาเป็นเหมือนที่ผมบอกก็คือแม่งได้คนเดียวอีกต่างหากนะครับผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะโดยรวมแล้วก็ใส่อื่นดีกว่าเหมือนเดิม <laughs> นะผมมองว่าโดยรวมแล้วใส่อันอื่นดีกว่าเหมือนเดิมนะครับผม อันต่อมาที่โดน nerf ด้วยผมอันที่ได้ buff ดาบก็คือหมดไปแล้วนะมีได้รับการ buff ก็คือความสัมพันธ์ล้ำลึกนะผมอันต่อมาที่โดน nerf นะผมนะมันจะมี rune นะผมที่โดน nerf อยู่สองอันด้วยกันนะผมนั่นก็คือ rune แรกก็ฉกฉวยชั่วพริบตาเลยนะผมนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับความเสียหายที่สร้างได้แก่ฝั่งตรงข้ามนะผมเมื่อพลังชีวิตเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่านะครับเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเข้ามานะผมก็คือข้างล่างเนาะมันเป็นเงื่อนไขนะผมก็คือไอ้เลือดที่เราเพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดเรานะฮะก็ผมมองว่าเป็นการ nerf ที่ make sense นะผมนะเออเพราะว่ามันเอามาดักทางเหมือนพวกเซเปต้าเนี่ยแหละนะผมนึกสภาพเซเปต้าต่อยทีเดียวเลือดแม่งเต็มเลยนะผมจากเลือดพันสองพันนะดีดมาเป็นห้าพันเลยเงี้ยก็แย่นะฮะเขาก็น่าจะมาดักทางพวกแบบนี้แหละนะผมพวกฮิตเดียวแรงๆอย่างเซเปต้านะผมนะหรือไอ้พวกที่เป็นฮิตแรงๆอย่างอาซินดี้หรือมังกรนะผมอะไรทำนองนี้นะมายาเนาะมันก็จะเอามาดักพวกตัวละครพวกนี้นะผมที่มีโอกาสที่จะทำ damage hit เดียวตุ้มเดียวแล้วได้เลือดเต็มอะไรทำนองนี้นะผมเนาะแต่มันก็ไม่ถือว่าเป็นการ nerf หนักสำหรับผมนะผมเพราะว่ามันก็ฟื้นได้อยู่ดีเนาะแต่แค่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ rune ต่อมาที่โดน nerf นะผมเป็น rune ที่เขาเพิ่งปรับมานะผมเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรวะเพิ่งใส่ข้อมูลนะผมยัดข้อมูลมาเมื่อวันจันทร์นะผมก็คือเมื่อวานนี้ของวันที่ผมอัดก็คือวันอังคารเนาะแม่ง buff ไม่ไม่ไม่มีบอกอะไรเลยนะผมไม่รู้ว่ามีบอกหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นนะผมผมเพิ่งเห็นในคนเอามาลงในดิสนะผมนะก็คือ rune อันนี้ที่ผมประกาศไล่ล่านะครับ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมทุกอย่างเพราะขี้เกียจอ่านแล้วนะผมแต่คือเปอร์เซ็นต์มันเปลี่ยนนะครับมันเพิ่ม damage ให้ตัวเราได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมนะ ไม่ดีต้องบอกว่าเพิ่ม damage ที่ติดแก่ศัตรูใน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมโดยรวมก็ยังดีเหมือนเดิมนะผมถ้าเอาไปเล่นในดวลนะครับส่วนมันมันเหมือนกับว่ามัน nerf มาเพื่อไม่ให้คนเอาไปหยิบในใช้ในยึดแดนยังไงก็ไม่รู้นะผมไม่รู้สาเหตุที่เขา nerf แต่ละอย่างสักเท่าไหร่ไว้ทุกคนแต่ก็มีเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะใช่ก็คือเขาอะปรับไอ้ perk อันนี้มาไอ้ rune อันนี้มานะผมนะผมพูดผิดพูดถูกขออภัยนะผมนะคือเขาอะปรับ rune อันนี้มานะผมนะคำส่งของเฉลยแล้วทำให้ หลายๆคนนะผมที่เป็น assassin ตัวละครเป็น assassin อะไรทำนองเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปใช้อันนี้ในยึดดินแดนด้วยเหมือนกันนะผมนะประกาศไล่ล่าเนาะเขาก็อาจจะ nerf มาเพราะสาเหตุนี้นั่นแหละนะผมเพื่อให้มันไม่ดีเท่าเดิมหรือไม่ดีไปกว่าไออันเนี้ยนะผมไอเจ้านักสะสมของเฉลยเนาะเออประมาณนี้นะผมผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะในดวลมันใช้ได้โกงอยู่แล้วแหละนะผมเผลอในดวลไอ้นี่อาจจะโกงกว่าด้วยซ้ำนะผมกันแทบโทษะนะครับยังไงก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะผมเนื่องจากว่าอัดช่วงเวลาเร่งรีบนิดนึงนะผมขออภัยด้วยอีกนะครับก็ สรุปสั้นๆเลยนะสำหรับอ่าคลิปในวันนี้นะผมนะ rune อันนี้นะผมสายสัมพันธ์ล้ำลึก buff มาผมมองว่าเหมือนจะใช้ได้นะผมนะ อันอื่นคุ้มกว่าอยู่เหมือนเดิม นะขึ้นอยู่กับสไตล์ผู้เล่นแล้วกันนะผมนะผมมองว่าอันเดิมอ่ะอันอื่นคุ้มกว่านะผมสำหรับตัวละครที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะทั้งโกดี้ทั้งนู่นนี่นั่นนะผมอันอื่นอาจจะคุ้มกว่าเนาะตัวที่แลรู้จะใช้ได้จริงๆก็คงจะมีแค่มารีน่านั่นแหละนะผมเนาะเพราะว่ามารีน่าเนี่ยผมไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนกันนะแบบอาจจะใส่อันนี้ไปก็ได้นะครับส่วนเรื่องอันนี้เด้อผมชกโจชุบพิตาที่โดน nerf มาก็ผมมองว่าไม่หนักเท่าไหร่เป็นการ nerf ที่สมเหตุสมผลและสุดท้ายนะผมก็คือประกาศไล่ล่านะผมหรือ assassin นะครับ ก็หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> ก็อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรว่าปิด damage เขาได้ช้าลงสำหรับ assassin ทั้งหลายนะผมก็ทำใจนิดนึงนะฮะมันเขาอยากให้ไปใช้อันนี้มากกว่าถ้าอยากเล่น damage จ๋าๆนะครับผมน่าสมเจริญนะครับประมาณนี้โอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปน่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ